สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม มกราคมนะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 6 มกราคมนะคะ จัดส่งวันเสาร์แต่เช้าเลย ของจะถึงลูกค้าประมาณวันอาทิตย์จันทร์หรืออังคารไม่เกินนี้นะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย EMS นะ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นไม้โปรเคลียร์ตู้นะคะ จะอยู่ไม้กระถาง ไม้จะอยู่ในกระถาง 4 นิ้วทั้งหมดนะคะ แต่ละต้นไปอัพขึ้นไซส์ 6 นิ้ว 8 นิ้วได้แล้วแต่ดุลพินิจลูกค้าเลยนะคะ คลิปนี้ค่าส่งเหมาเหมา 50 นะคะ ขั้นต่ำขอ 2 ต้นขึ้นไปนะจ๊ะ ไม่ว่าจะ 5 ต้น 10 ต้น 20 ต้นก็ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ขั้นต่ำแม่ค้าขอสัก 2 ต้นขึ้นไปแพ็คจัดส่งให้นะคะ เพราะงานแพ็คเป็นงานแพ็คแบบตะกร้า ต้นทุนตะกร้าแม่ค้าก็ดีดขึ้นมาแล้ว 30-40 บาทแล้วนะคะ ไม่รวมค่าขนส่งอีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าทำไมไม่แพ็คกล่องล่ะแม่ค้าแม่ค้าอยากแพ็คตะกร้าเนาะ 1 น้องไม้ได้รับแสงเต็มที่และเพียงพอนะคะ 2 แล้วก็ลดการกดทับ เพราะเราไม่รู้หรอกบางทีพี่เจ้าหน้าที่เขา ต้องบรรจุของให้เต็มคันรถเขาอะบางทีเราไม่รู้หรอกของเราจะได้ไปอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างเงี้ยเราก็ save ไว้ก่อนเนาะอย่างน้อยตะกร้าน่ะต่อให้มันอยู่ข้างล่างมันโดนอะไรวางทับอะมันก็ไม่ยุบนะคะแม่ค้าก็เลย save ให้ลูกค้านะคะ โดยการแพ็คตะกร้าจะโอเคกว่าต้นทุนสูงไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ามาตรฐานความปลอดภัยมันโอเคกว่าเนาะค่ะแล้วคลิปนี้นะคะเป็นโปรเคลียร์ตู้สนใจต้นไหนจดชื่อนะคะ แล้วก็โทรสั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ สแกน QR code ไลน์ตรงนี้ก็ได้ ลูกค้าใหม่ถ้าบังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามา เราเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าไว้ด้วยนะคะเผื่อคราวหน้านะคะ ระบบมันจะได้แจ้งเตือนไวขึ้น เราจะได้เห็นคลิปไวขึ้น จะได้ทำการสั่งซื้อกันได้ไวขึ้นนะคะ หรือไปกดเพิ่มเพื่อนแม่ค้าในไลน์ไว้ก่อนก็ได้นะ รอบหน้าเจอไม้ถูกใจจะได้พิมพ์ทักเอาไว้ได้เลยนะคะ ว่าสนใจต้นไหนอะไรยังไงบ้าง นะคะวันนี้นะคะก็จะมีใบก้ามปูมาให้ด้วยนะคะ ใครสนใจใบก้ามปูนะคะ แพ็คละ ใน1แพ็คจะมี5ถุงนะ ถุงละ1กิโลเนี่ยอันนี้1 2 3 4 5นะคะ จะบรรจุให้เป็นแพ็คแบบนี้นะคะ แพ็คละ5กิโล โอนอยู่ที่130บาทนะคะ ปลายทางจะอยู่ที่แพ็คละ170บาท ปลายทางถ้ารับ2แพ็คนะคะ จะอยู่ที่100อยู่ที่300บาท เฉลี่ยตกแพ็คละ150บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้คือรวมส่งให้แล้วสำหรับใบก้ามปูนะคะ ตรงนี้เป็นใบก้ามปูล้วนๆใบก้ามปูแท้ๆไม่ได้ผสมดินไม่ได้ผสมแกลบไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวนะคะเป็นใบหมักธรรมชาติมาแบบนี้เลยลักษณะเป็นใบหยาบๆแบบนี้เลยนะคะที่ให้เป็นใบหยาบแบบนี้เพราะว่าเวลาไปอัพขึ้นไซส์กระถาง5 นิ้ว6 นิ้ว8 นิ้วหรือกระถางใหญ่ขึ้นไปอ่ะมันจะได้ย่อยสลายช้านะคะตัวนี้รากเดินดีรากจะโปร่งนะคะเดินดีแล้วก็กัดสีสวยด้วยนะคะสำหรับบอนสีหรือใครจะเอาไปปลูกอย่างอื่นก็ได้นะคะก็ไปผสมอัตราส่วนตามสูตรทั่วไปนะคะบางที่เขาก็ไปผสมใบก้ามปูนะคะละเอียด ผสมกับแกลบผสมขุยมะพร้าวอย่างนั้นนะคะก็แล้วแต่ชนิดของพืชที่เขาชอบอะเนาะแต่ถ้าสำหรับบอนสี ใช้เป็นใบก้ามปูล้วนแบบนี้เลยก็ได้หรือจะผสมดินในอัตราส่วน1 ต่อ 1ก็ได้สำหรับไม้นอกตู้นะคะรากเขาก็จะเดินดีนะคะรากเขาจะดินเขาจะโปร่งมันไม่แน่นเกินไปสาเหตุที่ไม้ไม่โตคือ1ดินมันแน่นเกินไปนะคะอย่างบางที่ก็เป็นดินที่เขาผสมสำเร็จรูปนะคะเขาจะเขียนว่าดินใบก้ามปูจริงก็คือนั้นมีส่วนผสมของใบก้ามปูแต่เขาผสมแกลบด้วยขุยมะพร้าวด้วยแล้วก็เป็นดินไปด้วยมันก็จะทำให้แน่นเกินไปนะคะเพราะว่ามันละเอียดมาแล้วอ่ะมันก็จะย่อยสลายไวพอย่อยสลายไวดินมันก็แน่นรากมันเดินไม่ได้มันเดินไม่ดีมันก็ไม่โตนะคะก็จะเกิดปัญหารากเน่าหัวเน่าไม้ไม่โตแบบนั้นนะคะตรงนี้เป็นใบก้ามปูล้วนๆนะคะหมักธรรมชาติสามารถสั่งไปลองกันได้นะคะมันดีจริงๆแม่ค้าก็ใช้แบบนี้แหละนะคะแม่ค้าสั่งมาใช้เองนี่แหละแต่ก็แพ็คแบ่งขายลูกค้าด้วยเพราะว่าหลายๆท่านก็สอบถามมาเยอะว่าไม้ที่สวนสวยจังใช้อะไรเนี่ยแหละดินส่วนสำคัญนะคะดินส่วนสำคัญที่สุดสำหรับบอนสีเลยนะจ๊ะสามารถสั่งได้นะไม่ซื้อบอนสีสั่งแต่ใบก้ามปูก็ได้นะคะส่งแยกกันอยู่แล้วใครสั่งซื้อบอนสีด้วยใบก้ามปูก็ได้นะคะ แพ็คแยกกันเพราะบอนสีแพ็คตะกร้าใบก้ามปูจะแพ็คเป็นให้เป็นห่อแบบนี้นะจ๊ะก็สนใจอันไหนก็สั่งได้เบอร์โทรเดียวกันนะคะสอบถามเดียวกันไลน์เดียวกันสามารถสั่งกับแม่ค้าได้เลยวันนี้นะคะถ้าใครเห็นคลิปนี้แม่ค้าขอรับออเดอร์ถึงแค่ 5 โมงเย็นนะคะถึงแค่ 5 โมงเย็นเพราะว่าพรุ่งนี้แม่ค้าไปธุระแต่เช้าเลยคืนนี้จะไม่มีใครแพ็คให้แล้วเนาะจะได้เต็มที่ 5 โมงเย็นสำหรับรอบจะส่งเป็นวันเสาร์พรุ่งนี้นะคะแต่ถ้าใครมาเห็นค่ำๆดึกๆหรืออาจจะเห็นคลิปพรุ่งนี้เห็นคลิปวันเสาร์อะไรเงี้ยก็พิมพ์สอบถามแม่ค้าได้นะคะถ้ายังมีอยู่ต้นไหนมีอยู่หรือมีอีกนะคะเดี๋ยวแม่ค้าก็จะจดไว้เดี๋ยวก็จะเก็บไว้ส่งให้รอบส่งถัดไปได้นะคะมาเรามาดูบอนสีกันเลยว่าคลิปนี้โปรเคลียร์ตู้มีอะไรให้บ้าง เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะชื่อว่าหนุมานสืบมะคา หนุมานสืบมะคานะคะตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะนางจะเป็นพื้นเขียวป้ายชมพูจะไม่ได้กัดชมพูทั้งใบเหมือนพวกหนุมานเข้าเฝ้าหนุมานอมพระพลาแบบนั้นนะคะจะเป็นตระกูลหนุมานเหมือนกันเป็นหนุมานสืบมะคาอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะรากทะลุแล้วล่ะไปอัพขึ้นไซส์6ไซส์8ได้เลยแล้วน้องเขาจะโตไวขึ้นเห็นไหม รากขาวอวบอุดมสมบูรณ์มากนะคะอ่ะกระถาง4นิ้วนะคะสำหรับหนุมานสืบมะคาต้นนี้แม่ค้าให้ไปที่80บาทนะคะ80บาทวันนี้มีมาทั้งหมด6ต้นนะคะได้6ต้นนะคะต้นละ80บาทหนุมานสืบมะคาค่ะ ขอสงวนสิทธิ์ในการเลือกนะลูกค้ามันเป็น จำนวนหลายๆต้นนะคะเดี๋ยวแม่ค้าก็จะหยิบจัดให้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็น บัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์แต่เขายังไม่ป้ายมันก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าบัวหิมะนะคะแบบนี้เลยนะจ๊ะเอาไปกระถางละ50บาทเนาะบัวหิมะนะคะ50บาทจ้ะ ถัดมาตรงนี้นะคะเป็นมณีสัตบัน มณีสัตบันไซส์ฟอร์ม3ใบ1หลอด นะคะ4ใบบ้าง3ใบ1หลอดบ้างนะคะไซส์ประมาณนี้เทียบกับมือไหมคะ นะคะไม้กระถาง4นิ้วจ้ะมณีสัตบันเอาไปต้นละ60บาทนะคะนี่จ้ะ นี่นะคะไซส์นี้เลยบางต้นก็3ใบ1หลอดหลอดกำลังมานะคะบางต้นก็ 3-4 ใบแบบนี้นะจ๊ะ60บาทเท่านั้นวันนี้คัดมาได้ทั้งหมด6ต้นนะคะมันกำลังโตมาขึ้นมาเรื่อยๆแหละนะคะแต่ว่าแม่ค้าคัดต้นที่มันได้ฟอร์มมาแล้วอะ6ต้นนะคะสำหรับคลิปนี้ ต่อมาก็เป็นองค์หญิงอนัญญาพนาวันเป็นองค์หญิงชื่อยาวนะคะเปิดด่างมาแล้วแบบนี้เลยนะคะองค์หญิงอนัญญานะคะอันนี้ก็เอาไปต้นละ60บาทนะคะมี3ต้นจากองค์หญิงอนัญญา ถัดมาบอนกาบตรงนี้นะคะชื่อว่าพญามุจรินโตขึ้นกัดสีชมพูสวยๆ นะคะสวดทรงเขาจะคอดเหมือนแบบพญานาคนั่นแหละจ้ะสมชื่อพญามุจรินนะคะนี่เริ่มกัดสีแล้วเอาไปต้นละ100บาทนะคะเป็นบอนกาบนะคะพญามุจริน ต่อมาด้านหลังนะคะตัวนี้มีชื่อว่าพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะจะคล้ายๆนางรากสดนะคะนางรากสดนางทรงใบยาวไม่มีเม็ดที่พื้นใบพระอิศวรจะออกสะโพกกว้างหน่อยนะคะใบป้ายเหมือนกันแล้วก็จะมีเม็ดกัดที่พื้นใบพระอิศวรปราบจักรวาลตัวนี้ก็เป็นไม้เก่านะคะ นะเอาไปให้ไปกระถางละ70บาทนะคะพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะกระถางละ70บาทคัดฟอร์มป้ายมาให้แล้วทุกต้นยิ่งโตยิ่งสวย ลายกระดูกเขาจะชัดขึ้นสะโพกเขากว้างนะคะ นี่นะจ๊ะคัดมาให้ทั้งหมด6ต้นนะคะต้นละ70บาทจ้ะพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะย้ำชื่อ <laughs> ย้ำชื่อให้เดี๋ยวลืม ถัดมาตรงนี้นะคะมีชื่อว่าของขวัญของขวัญเป็นไม้ที่ไม่ใหญ่นะคะเป็นไม้ที่เป็นพุ่มเตี้ย นะคะเอาไปฟอร์มประกวดได้นะลูกค้าพวกเนี้ยความสูงไม่เกิน3นิ้ว นะคะนี่นะจ๊ะ ของขวัญกระถาง4นิ้วไม้ไม่ใหญ่นะลูกค้าของขวัญต้นไม่ใหญ่นะจ๊ะเอาไปต้นละ100บาทนะคะ100บาทวันนี้คัดมาให้ด้วยกันทั้งหมดแค่4ต้นเท่านั้นนะคะสำหรับของขวัญนะ100บาทจ้า ต่อมาตรงนี้ก็เป็นสาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีนะคะอันนี้เอาไป80บาทนะคะเปิดหน้าด่างมาและลวดลายสวยงาม80บาทสาวนครชัยศรีวันนี้มีมาได้2ต้นจ้ะ ใครทัน ก็คือทันแม่ค้าดีใจด้วย นะคะจังหวะและโอกาสเราตรงกันไงลูกค้าว่างพอดีเห็นคลิปแม่ค้าแล้วลูกค้าว่างพอดีก็สั่งซื้อกันได้นะคะส่วนใครไม่ทันไม่ต้องเสียใจนะคะฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าเอาไว้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีมาให้เสมอ นะคะแต่ยังไงก็สอบถามกันได้เห็นคลิปตอนไหนก็สอบถามได้ว่า อยากได้ต้นอะไรต้นไหนมีหรือหมดนะคะบางครั้งที่แม่ค้าบอกว่าหมดก็คือต้นมันเล็กมันยังไม่ได้ฟอร์มนะคะแม่ค้ายังไม่อยากให้ไปนะคะก็จะเป็นคัดไซส์ที่มีในคลิปอย่างเงี้ยให้นะจ๊ะอันนี้จะเป็นพลอยชมพูนะคะวันนี้คัดมาให้อีก6ต้นสวยนะคะพลอยชมพูบอกเลยว่าเลี้ยงเถอะโตขึ้นรับรองไม่ผิดหวังนะคะเลี้ยงง่ายด้วยต้นนี้นะคะพลอยชมพูเอาไป50บาทเท่านั้นโตขึ้นพื้นสีเขาจะเข้มกว่านี้แต่ความสว่างของเม็ดพลอยแบบเนี้ยตรงเนี้ยก็จะออกสีชมพูสะท้อนแสงเขาจะเด่นขึ้นมามันจะลอยขึ้นมาเม็ดเขาอะแต่ตัวใบเขาจะเข้มขึ้นนะคะพลอยชมพู50บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาด้านหลังอันนี้เป็นเงินแสนนะคะเงินแสนก็50บาทนะคะวันนี้คัดมาให้5ต้นจ้ะ50บาทเงินแสน ต่อมาทางด้านนี้เป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยเอาไปต้นละ เท่าไหร่ดีเอาไป70บาทเนาะอะรอบนี้ นะคะป้ายมาแล้วทุกต้นละจ้ะป้ายมาแล้วทุกต้นเริ่มกัดหน้าที่ใบกัดสีชมพูที่พื้นใบแล้วไปอัพขึ้นไซส์ได้เลยลูกค้าไปอัพขึ้นไซส์กระถาง6นิ้วก็ได้เขาจะโตไวขึ้นอีกนะคะเพราะว่ารากเขาก็ทะลุกระถางมาหมดแล้วนี่นะจ๊ะสามารถไป up size ได้เลยการ up size กระถางก็คือเพิ่มปริมาณสารอาหารให้เขาเนาะเพราะเนี่ยรากเขาทะลุและ เขาชอนไชหาอาหารไม่เจอแล้วนะคะเพราะรากที่มันทะลุลงมาแล้วอ่ะมันก็ไม่สามารถจะย้อนกลับขึ้นไปข้างบนได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไปขยายพื้นที่ให้เขาหน่อยนะคะก็ปลูกลงไปรากเขาก็จะมาหาอาหารอีกมันก็จะโตขึ้นอีกไวขึ้นเลยโตขึ้นบึบบับเลยต้นละ70บาทนะคะอสงไขยจ้ะ ถัดมาตรงนี้ ก็เป็น ศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร ศิลาเพชรนะคะ มีอยู่4ต้น มีอยู่4ต้นนะคะอันนี้ให้ไปรุ่นนี้ให้ไปต้นละ50บาทนะคะศิลาเพชรจะเป็นกัดหน้าแดงนะคะรุ่นนี้จะไม่ได้มีเปิดเป็นด่างเขียวเหมือนรอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วหมดไปแล้วเอาไปลุ้นได้เลยส่วนอันนี้เป็นหน้ากัดสีออกสีแดงโตขึ้นกัดลวดลายสวยงามนะคะศิลาเพชร50บาทนะคะมีอยู่4ต้นจ้ะ ถัดมานะคะเป็นเพชรติวานนท์เพชรติวานนท์มี3ต้นนะ เพชรติวานนท์มี3ต้นนะคะรอบนี้เอาไป80บาทนะคะเพชรติวานนท์นี่จ้ะเปิดด่างมาแล้วนะคะแต่ใบล่าสุดบางต้นเขาก็จะยังไม่เปิดมาแต่มันมีเชื้อด่างทุกต้นนะคะเอาไป80บาทเพชรติวานนท์ ต้นนี้ โวเคโนนะคะมีต้นเดียวด่างสวยมากนะคะมีต้นเดียวเลยโวเคโนอันนี้เอาไป150บาท150บาทนะจ๊ะโวเคโนมีต้นเดียวแล้วก็กลับมาทางด้านนี้เป็นณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ ด่างสวยๆแบบนี้เลยณเมืองนนท์ณเมืองนนท์แม่ค้ามีอีกหลายต้นนะคะเปิดด่างแบบนี้แล้วทั้งนั้นเลยณเมืองนนท์เอาไปต้นละ60นะคะให้ไป60บาทแล้วกันนะ ฟอร์มด่างแล้วนะคะณเมืองนนท์60บาทอันนี้ตัวอย่าง2ต้นนะมันจะมีไซส์แบบนี้อีกนะคะน่าจะได้อีกสัก5ต้น5ต้น6ต้นนะคะถ้าใครรับก็แจ้งแม่ค้าได้เลยเอาไป60บาทนะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะทิพวารี ทิพวารีนะคะผ่ามาจาก ดารานพรัตน์ทั้งหมด แต่เขายังไม่ด่างมีอีกชื่อหนึ่งก็เลยเรียกว่าทิพวารีนะคะไซส์กระถาง4นิ้วเป็นไม้ compact ตัวเนี้ย ต่อให้ด่างหรือไม่ด่างมันก็สวยนะคะเขาจะเป็นพุ่มของเขาเป็นไม้พุ่มเตี้ยใบแข็งแรงก้านแข็งแรงสีสันสวยงามนะคะวางประดับไว้ตามมุมบ้านตามสวนต่างๆได้นะคะไปใส่กระถางสีขาวก็ได้มันจะตัดกับใบสีแดงที่สวยงามมากนะคะใส่กระถางไอ้มินิมอลที่เป็นสีขาวนะคะสวยและใบต้นเขาจะเด่นขึ้นมาเลยนะคะทิพวารี ทิพวารีนะคะแม่ค้าให้ไปที่ เอาไป60บาทแล้วกันนะคะทิพวารีนะคะ60บาท ต่อมาด้านหลังอันนี้เป็นนพเก้า นพเก้านะคะมี2ต้น นพเก้านะคะมีอยู่แค่2ต้นนะเปิดด่างมาครบทุกสีเขียวขาวแดงเหลืองนะคะเอาไปกระถางละ80บาทนะคะนพเก้ามีแค่2กระถางเท่านั้น ต่อมาด้านหลังตรงนี้เป็นเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีนะคะเปิดด่างมาแล้วนะคะใบใหม่อันนี้ ด่างแน่นอนนะคะด่างเหลืองแบบนี้เลยเริ่มกัดลายมาแล้วนะคะเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีก็ให้ไปกระถางละ80บาทนะคะมีอยู่2กระถางเท่านั้นจ้ะด่างแล้วทั้งคู่นะคะ ขยับมาตรงนี้จ้ะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะเมืองเกาะเกร็ดอันนี้เป็นเจน2นะนี่ใบใหม่เปิดมานี่เหลืองด่างเหลืองนะคะฮาร์ปฝั่งนี้เลยรอเขากลางใบ เต็มที่แล้วเดี๋ยวสีใบเขาแห้งสนิทแล้วตรงนี้เขาจะเข้มขึ้นนะคะ เมืองเกาะเกร็ดเจน2นะคะมีกระถางเดียวนะคะด่างประมาณนี้เอาไปต้นละ60บาทนะคะอันนี้เอาไป60บาทมีกระถางเดียวจ้ะ ต่อมาตรงนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวจะออกทั้งป้ายแดงและป้ายเขียว สวยๆแปลกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จะออกทั้งป้ายแดงและป้ายเขียวมาแบบนี้นะคะ จะออกเหมือนจะออกแผลงหน่อยๆด้วยซ้ำนะคะอันนี้นะ วันนี้มีมาแบ่งให้ทั้งหมด 5 ต้นนะคะ เจ้าสาวฟอร์มนี้เลย ป้ายแบบนี้เลย เอาไป 100 บาทนะคะ 100 บาท เขาจะป้ายอม แดงด้วยเขียวด้วยนะคะ มันจะออกแผลงสวยๆไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ป้ายออกมาหลายมิติเลย 100 บาทนะคะ มี 5 ต้นเท่านั้นนะคะ ต่อมาสุดท้ายของเราตรงนี้ก็เป็นพญาขอมดำนะคะ พญาขอมดำอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ เอาไปต้นละ 100 บาทเช่นเดียวกัน มีมาแค่ 4 กระถางเท่านั้น หายากนะไม้ตัวเนี้ย เลี้ยงไว้เถอะยิ่งโตยิ่งดำดำนะคะ โตขึ้นจะดำสนิทเลยนะคะ สวยแบบสวยเงาเงาดำเงาเงาเลยนะคะพญาขอมดำนะ 100 บาทเท่านั้นจ้ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโปรเคลียร์ตู้วันนี้นะจ๊ะถูกใจต้นไหน โทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาทนะคะ ขั้นต่ำแม่ค้าขอ 2 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยจ้ามีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ